บทที่ 4399 ขาใหญ่ออกโรงเอง ในเวลานี้ที่สโมสรลานไคฟงอินสเปอร์ เนื่องจากข้อมูลที่ได้รับไนท์คลับจึงไม่อนุญาตให้ลูกค้าเข้าอีกต่อไป ลูกน้องของหงเหมินหลายคนที่อยู่ใกล้เคียงก็รีบรุดมาที่นี่เพื่อเตรียมการสนับสนุน ก่อนอื่นพวกเขาปกป้องทางเข้า และทางออกของไนท์คลับทั้งหมดเพื่อป้องกันไม่ให้เย่เฉินและหลิวม่านชงหลบหนี และอาจารย์หลินก็รีบพาคนกลับมาจากภูเขาหงวาเพื่อมาเสริมทีมด้วยอย่างรวดเร็ว ในเวลานี้เย่เฉินนั่งอยู่ที่บูธของไนท์คลับ เขาหยิบขวดแชมเปญ Ace of Spades ที่ราคาโคตรแพงที่สุดในโลกขึ้นมาอย่างใจเย็น และถามหลิวม่านชงว่า คุณม่านชง คุณไม่คิดอยากจะดื่มสักหน่อยเหรอครับ หลิวม่านชงส่ายหัวอย่างประหม่า ฉันไม่เคยดื่ม และฉันก็ไม่มีอารมณ์ เย่เฉินมองดูเธอพลางถามด้วยรอยยิ้มขี้เล่น คุณกลัวเหรอ หลิวม่านชงพยักหน้า ก็นิดหน่อยนะ หลิวม่านชงพูดจบจึงถามเย่เฉินว่า ฉันควรโทรหาพ่อไหมคะ ไม่ต้องหรอก เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า เดี๋ยวก็มีคนโทรหาเขามาที่นี่อย่างแน่นอน หลิวม่านชงทำอะไรไม่ถูกและพูดว่า ถ้ามันไม่ได้ผลจริงๆ ก็ปล่อยให้พ่อฉันจัดการเรื่องนี้ก็แล้วกัน หรือไม่ก็กลับไปให้เขาดูแค่นั้นก็ได้มั้ง เย่เฉินยิ้มเล็กน้อย คุณไม่ต้องกังวลเชื่อผมคืนนี้จะต้องวุ่นวายมากเป็นพิเศษ แต่คุณไม่จำเป็นต้องกังวลในเรื่องนี้โอเคนะ เมื่อพูดอย่างนั้นเย่เฉินก็เทไวน์ลงไปครึ่งแก้วจิบเล็กน้อยแล้วมองดูเวลากล่าวพึมพำในใจ สองทุ่มครึ่งแล้วนี่หว่า มันถึงเวลาแล้วสินะ ดังนั้นเขาจึงหยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วส่งข้อความหาว่านโพจุน ลานไคฟงอินสเปอร์คลับมาถึงแล้วอย่าเพิ่งรีบเข้ามารอสัญญาณจากฉัน ว่านโพจุนตอบทันที รับทราบครับคุณเย่อีก10 นาทีพร้อม standby ครับ 10 นาทีต่อมารถออฟโรดสีดำจอดรอตรงข้ามไนท์คลับ ในรถมีคนทั้งหมด5คนและข้างคนขับคือว่านโพจุนซึ่งเข้าไปเตรียมการในความมืดแล้ว และพลขับก็ใช่ใครอื่นไกลเขาคือเฉินจงเล่ หนึ่งในขุนพลวังมังกร ในบรรดา3คนที่อยู่แถวหลังหนึ่งในนั้นคือยอดขุนพลแห่งการต่อสู้อีกคนหนึ่ง ลู่ฮาวเทียนและอีก2คนเป็นแม่ทัพระดับ5ดาว ว่านโพจุนได้รับคำสั่งให้มาที่เกาะฮ่องกงก่อน ดังนั้นเขาจึงเรียกตัวราชาสงครามทั้งสองมาเสริมทีมภายใต้คำสั่งของเขา อีกอย่างเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับองค์กรลึกลับที่เพิ่งลอบสังหารตระกูลอันในนิวยอร์ก ไม่กี่นาทีต่อมาอาจารย์หลินได้นำผู้คนมาถึงลานไคฟงแล้วรถโรลส์รอยของหงหยวนซานก็เพิ่งมาถึง อาจารย์หลินดูตกใจเล็กน้อยเขานึกไม่ถึงว่าหงหยวนซานจะมาด้วยตัวเอง ดังนั้นเขาจึงผลักประตูและลงจากรถทันที และรีบมาที่รถโรลส์รอยของหงหยวนซานอย่างรวดเร็ว ในเวลานี้หงหยวนซานและจงหยุนชิวก็ลงจากรถทีละคน อาจารย์หลินถามหงหยวนซานด้วยความแปลกใจว่า นายใหญ่ทำไมท่านถึงมาที่นี่ด้วยตนเองล่ะครับ หงหยวนซานกล่าวด้วยรอยยิ้ม เทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งจัดให้ฉันมารับเงินจากใครบางคนนะสิ ถ้าฉันไม่มาด้วยตัวเองฉันจะคู่ควรกับความพยายามอันอุตสาหะของเขาได้อย่างไร 55 อาจารย์หลินเข้าใจเจตนาของหงหยวนซานในทันที ดังนั้นเขาจึงถามว่า นายใหญ่ครับสองคนนั่นควรจะอยู่ข้างในคุณจะทำอะไรกับพวกเขาคุณต้องการให้ฉันเข้าไปควบคุมพวกเขาตอนนี้ไหมครับ หงหยวนซานพูดด้วยรอยยิ้มว่า ฮ่าฮ่าอย่ากังวลไปเลยใจเย็นให้เด็กๆข้างในเริ่มเคลียร์ฉากก่อน แล้วเชิญคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป ฮ่าฮ่าแล้วฉันจะขึ้นไปบนเวที และโชว์พลังเสียงร้องเพลงให้พวกเขาฟังเป็นการส่วนตัวสักหน่อย ฮ่าฮ่าไม่รู้นี่หว่า ไม่มีใครบอกก็ทำไปแล้วก็แล้วจะเอายังไง ฮ่าฮ่าบทที่ 4400 ในเวลานี้หลิวม่านชงสังเกตถึงความไม่ปกติในไม่ช้าพนักงานเสิร์ฟในไนท์คลับทั้งหมดดูเหมือนจะกระซิบอะไรบางอย่างกับแขกที่โต๊ะอื่น ไม่นานหลังจากนั้นแขกที่สื่อสารกับบริกรจะลุกขึ้นและออกไปทันที เธออดไม่ได้ที่จะรู้สึกประหม่าอยู่ครู่หนึ่งและกระซิบกับเย่เฉิน พวกเขามาแล้วใช่ไหมคะฉันคิดว่าพนักงานเหล่านี้ทำตัวแปลกๆ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า ไม่ต้องกลัวการแสดงเพิ่งจะเริ่มแค่นั้นเอง พูดจบเขาก็เทแชมเปญอีกแก้วให้ตัวเองแล้วก็จิบอย่างสบายใจ ไม่นานแขกคนอื่นๆในไนท์คลับก็ออกไปเกือบหมดแล้ว ทันทีหลังจากนั้นก็เหลือเพียงโต๊ะของเย่เฉินและหลิวม่านชง ทันใดนั้นไฟทั้งหมดบนเพดานก็สว่างขึ้นฉับพลัน ทำให้ล็อบบี้ไนท์คลับสลัวสลัวสว่างไสวราวกับกลางวัน เพลงที่กำลังระเบิดก็จบลงอย่างกระทันหันและดีเจรวมถึงพนักงานเสิร์ฟก็ออกจากช่องพนักงานอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นชายหนุ่มกลุ่มใหญ่ที่น่าอันตรายพร้อมอาวุธมีดครบมือก็วิ่งกรูกันเข้ามาล้อมรอบๆเย่เฉินและหลิวม่านชง เย่เฉินไม่รีบร้อนหรือตื่นตระหนก ใบหน้าของเขามีเพียงรอยยิ้ม ขณะที่หลิวม่านชงที่อยู่ข้างๆอดไม่ได้ที่จะพูดว่า คุณกำลังทำอะไรระวังฉันจะแจ้งตำรวจ ทันทีที่เธอพูดจบเสียงคนหัวเราะขำๆก็ดังขึ้น คุณหลิวทำไมคุณช่างอารมณ์เสียเร็วจริงๆ หลังจากประโยคนี้ก็มีชายชราในวัย60เศษสวมชุดถัง เดินมาดเข้มเอามือไขว้หลังเข้ามา บุคคลนี้คือหงหยวนซานหัวหน้าแก๊งหงเหมินประจำเกาะฮ่องกง นอกจากเขาแล้วยังมีจงหยุนชิวพ่อของจงจื่อเทาและอาจารย์หลินเดินตามหลังเข้ามา หลิวม่านชงไม่เคยพบหงหยวนซานตัวจริงแต่เนื่องจากเขาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมากบนเกาะฮ่องกง เพียงแค่ชำเลืองมองเธอก็รู้ว่าเป็นเขาแน่ เมื่อเห็นว่าหงหยวนซานมาด้วยตนเองเธอก็ยิ่งรู้สึกประหม่ามากขึ้น เพราะเธอรู้ว่าเมื่อมองดูตามสถานการณ์นี้ ปัญหาในปัจจุบันอาจแก้ไขได้ยากจริงๆ ดังนั้นเธอจึงพูดด้วยน้ำเสียงเคารพเล็กน้อย คุณหงดิฉันไม่รู้ว่าคุณทำแบบนี้ทำไม ทำไมนั่นหรือ หงหยวนซานพ่นลมอย่างเย็นชาและถาม แม่หนูน้อยพวกคุณทำร้ายคนของฉันและลักพาตัวลูกบุญธรรมของฉันไปไม่ใช่หรือ หลิวม่านชงรีบอธิบาย คุณหงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นทางจงจือเทาที่มากระตุ้นเราก่อน จงหยุนชิวที่ด้านข้างโกรธมากและโพล่งออกมา หลิวม่านชงใช่ไหม คุณควรจะบอกฉันมาตอนนี้ลูกชายของฉันอยู่ที่ไหน ถ้าลูกชายของฉันบาดเจ็บหรือเป็นอะไรแล้วก็ ฉันไม่ทำให้คุณดูดีแน่ เย่เฉินที่นั่งอยู่ข้างๆอดเลิกคิ้วขึ้นไม่ได้และกล่าวว่า ผมคิดว่าพวกคุณสองคนอายุรวมกันน่าจะเกิน100 ขวบไปแล้วนะ คนหนึ่งก็ประมาณ50อีกคนก็ประมาณ60ปีถูกต้องไหมและอายุอานามขนาดนี้ใกล้จะลงหลุมเต็มทีแล้ว คิดยังไงถึงมาอ้าปากเถียงกับเด็กผู้หญิงอายุแค่20กว่าหากเรื่องราวแพร่ออกไปพวกคุณไม่กลัวคนอื่นหัวเราะเยาะเอาหรอกหรือ เมื่อหงหยวนซานได้ยินสิ่งนี้เขาก็โกรธจัดและตะโกนขึ้นทันทีว่าไอ้เด็กเปรต ฉันได้ยินมาว่าแกเก๋าพอตัวนะเราอะ แกมาจากแผ่นดินใหญ่ใช่ไหมแล้วแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร เย่เฉินกล่าวอย่างแผ่วเบา ในสายตาของผมคุณก็เป็นแค่ไอ้หมาแก่ที่มีแต่ฟันปลอมเต็มปาก ผมไม่สนหรอกว่าคุณจะเป็นใครหน้าไหน อ้าวไอ้เชี่ย ลูกน้องทุกคนที่ล้อมเย่เฉินไว้พากันโกรธจัดทันทีจู่ๆมาด่าบอสใหญ่เขาเป็นหมาซะงั้น ใครกันจะทนไหวและหนึ่งในนั้นโพล่งออกมา แกกล้าที่จะดุนายใหญ่หงเหมินของเรา ดูซิว่าฉันจะไม่สับแกให้เละ เย่เฉินหัวเราะเบาๆและพูดว่า จริงเหรอ พวกแกนี่ทันทีที่อ้าปากขึ้นมาก็จะฆ่าคนเลยเหรอมันไม่น่าเบื่อไปหน่อยเหรอ อะไรจะง่ายปานนั้น หงหยวนซานมองไปทางเย่เฉินเมื่อเห็นท่าทางที่ไม่กลัวอะไรเขาจึงพูดว่า ไอ้หนุ่มแกนี่แม่งโคตรใจกล้ามากจริงๆ แกไม่ได้สนใจฉันด้วยซ้ำสรุปว่าแกเป็นใครกันแน่วะ บท